คุณเชื่อไหม ถ้าคุณได้รู้ความจริงของเรื่องนี้ คุณจะไม่มีโอกาสได้เห็นวันพรุ่งนี้อีก คำเตือน ทุกเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อจากนี้ อาจเป็นเรื่องที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้ ถ้าหลังจากนี้มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับผม จงรู้ไว้ว่ามันคือเรื่องจริง องค์กรกลุ่มนี้ไม่มีใครรู้ตัวตนของพวกเขาอย่างแน่ชัด เป็นเพศอะไร เป็นใคร มีกี่คนกันแน่ มีมานานแค่ไหนแล้ว หรือพวกเขาเนี่ยแหละ คือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ใหญ่ๆมากมาย และคอยควบคุมโลกของเรา ทฤษฎีสมคบคิด อิลลูมินาติ องค์กรลับเบื้องหลังโลก เรามาเปิดผนึกทฤษฎีนี้ไปพร้อมๆกัน เรื่องราวที่ชวนให้สงสัยทฤษฎีสมคบคิด และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มาร่วมตั้งคำถามและหาความจริงไปด้วยกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ดเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม Nerd Theory Illuminati องค์กรลับเบื้องหลังชะตาโลก